ผู้สื่อข่าวสกายสปอร์ตอิตาเลียมั่นใจว่าอาร์เซนอลจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่ไล่ล่าตัววิกเตอร์โอซิเมนกองหน้านาโปลีในตลาดซัมเมอร์ 2024 นอกเหนือจากปารีสและเชลซี ปืนใหญ่เวลานี้ดันไคฮาแวร์ตขึ้นไปเล่นกองหน้า เนื่องจากผลงานของหอกเป้าอาชีพอย่างกาเบรียลเชซุส และเอ็ดดี้เอ็นเคเทียยังไม่ดีพอจนนำไปสู่กระแสเชื่อมโยงกับกองหน้าคนใหม่ คือโอซิเมน นั่นทำให้กูรูซื้อขายสายอิตาลีเชื่อว่าทีมของมิเกลอาร์เตต้าจะลุยตลาดแข่งล่าตัวกับเขาด้วยนอกเหนือจากเบนจามินเชโกจากแอร์เบลซิกสโมสรเฟเนบาเช่แห่งซูเปอร์ลีกตุรกีใช้ความจริงใจและอดทนในการเจรจาจนใกล้จะบรรลุข้อตกลงว่าจ้างโชเซ่มูรินโญ่ขึ้นเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ นับเป็นการพูดคุยที่อาศัยเวลาพอสมควรเพราะต้องโน้มน้าวหลายอย่างไม่ว่าความทะเยอทะยานของสโมสรเป้าหมายระยะใกล้และค่าจ้างมูรินโญ่ ซึ่งคาดว่าจะมีสปอนเซอร์ต่างๆมาสนับสนุนอีกทาง สำหรับฤดูกาล 2023-24 ที่เพิ่งจบไปเฟเนบาเช่จบลำดับ 2 ของซูเปอร์ลีกตุรกีจะได้ไปเล่นเพลย์ออฟแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าและยังเป็นการคุมทีมในลีกตุรกีครั้งแรกของโชเซ่ดอร์ทมุนด์คงไม่สามารถจ่ายค่าตัวเจดอนซานโชจากแมนยูตามราคาที่ตั้งมาเว้นเสียแต่ว่าได้ส่วนลดหรือปล่อยยืมอีกซีซั่นหน้า เสือเหลืองยืมซานโชมาเมื่อตลาดมกราคมที่ผ่านมาแล้วดาวเตะวัย 24 ปีผลงานโดดเด่นขึ้นตามลำดับถึงเวลานี้เตะไป 20 เกมจากทุกรายการทำ 3 ประตู 3 แอสซิสต์ ซึ่งข้อตกลงที่ทำไว้คือยืมไม่มีออปชั่นซื้อขาดแมนยูตั้งค่าตัวไว้ไม่ต่ำกว่า 60 ล้านยูโรแพงเกินกว่าดอร์ทมุนด์จะจ่ายไหวสโมสรแมนยูพร้อมเรียกคอบบี้ไมนูกองกลางลูกหม้อมาต่อสัญญาฉบับใหม่หลังจบทัวร์นาเมนต์ยูโร 2024 โดยจะทวีคูณค่าเหนื่อยเพิ่มถึง 4 เท่า รายงานจากเดลี่สตาร์สปอร์ตว่ากองกลางวัย 19 ปีได้ก้าวขึ้นมายึดตัวจริงในทีมชุดใหญ่แมนยูด้วยผลงาน 32 เกมจากทุกรายการทำ 5 ประตูไฮไลท์คือ 1 ประตูนัดชิง FA คัพที่ปราบแมนซิตี้ 2-1 ส่วนสัญญาฉบับใหม่จะยาวถึงมิถุนายน 2028 พร้อมออปชั่นเพิ่มเติมโดยจะเพิ่มค่าเหนื่อยเป็น 80,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์